มันคงจริงแน่ใส ไฟ หามาเจอ บนแผ่นฟ้า หมู่ดาวเมฆขาว หนทางเส้นยาวดาวนั้นไฟฝัน หัวใจผูกพัน ฮักมันสัญญา หากต้องใช้เวลาก่อนไปไฟหา มาเจอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ Siam Variety นะครับณตอนนี้นะครับอยู่ที่เวลาหนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีนะครับก็แดดร่มลมตกแล้วนะครับแต่ว่าเชียงใหม่พระอาทิตย์จะตกดินช้ากว่าจังหวัดอื่นๆนะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตจะจัดฉากนะครับสำหรับคลิปนี้จะจัดฉากเพราะว่าเปลี่ยนแล้วนะครับเพราะว่าด้านหลังนี้นะครับสมมุติว่ามีการไลฟ์สดหรือว่าการทำคลิปโอ๊ตจะโชว์ผลิตภัณฑ์โดยการยกเอา ก็ยกเอาต้นกระบองเพชรนะครับออกแล้วเดี๋ยวลองจัดดูนะครับอ่าเราลองมา จัดด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเปิดไฟก่อนนะครับเริ่มมืดแล้ว แตนแตนแตนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับที่มีอยู่ ตอนนี้เป็นกล้องกลับเนาะ ที่เก้าอี้ของโอ๊ตวันก่อน ยังมีต้นไม้แล้วก็บองเพชรอยู่ตรงนี้อยู่นะครับเดี๋ยว ย้ายมาตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปการแต่งบ้านใน อี พี อื่นๆนะครับก็รอชม รอติดตามได้นะครับ ก็ <coughs> พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ของ ใครหลายๆคนและก็ส่วนมากวันอาทิตย์จะเป็นวันหยุดนะครับ คืนนี้นะครับหลังเที่ยงคืนโอ๊ตอาจจะนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ยกออกก่อนนะครับเพราะว่า จะนั่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว โยกย้ายต้นไม้ที่วางอยู่ตรงเก้าอี้นี้ไปไว้ในจุดอื่นของบ้านนะครับ อุ้ย ก็ เปื้อนนิดนึงนะครับ เราก็จะทำการโยกย้าย ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ วางสินค้าได้หรือและหรือตรงนี้ได้อีก นะครับมันก็จะมี ตุ๊กตาตัวเล็กตัวน้อยนะครับ อุ้ยเพชร เมดูซ่า จะได้มี ไปไว้ที่อื่นนะครับ ลองเช็คดูว่าประมาณนี้ได้ไหม ก็จะเป็นกาแฟนะครับ <coughs> มีกล่องใหม่ด้วยนะครับ ในส่วนของกาแฟ น่าจะเอาไว้ริมสุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ฝนมันจะสาดนะครับ ไม่สามารถตั้งไว้ตลอดทั้งวันได้นะครับ ที พี Coffee ซีบัคตรอนนะครับ อ่า แล้วก็ <coughs> ที พี Skin นะครับ ตรงนี้แล้วก็จะมีตัวอย่างที่ ใช้ทุกคืนนะครับ นี้ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็จะมี เจลอาบน้ำนะครับ แล้วก็สบู่ อ่า จะมีครีมกันแดดด้วยนะครับ เจลล้างหน้า เจลล้างหน้า แล้วก็ ในส่วนของ อ่า ครีมกันแดด อ้าว แล้วก็สบู่นะครับ ก็คงไม่สามารถวางได้ทุก ทุก ตัวได้นะคะ เพราะกาแฟก็จะมี กล่อง กล่องใหม่หกกล่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่เป็นในส่วนของ <coughs> โกโก้นะครับ ยังไม่มีเนาะ แล้วก็ซีบัคตอนจะประมาณนี้นะครับ อุ้ยน่ารักทีเดียวนะครับ แล้วก็ตรงเก้าอี้นี้เดี๋ยวโอ๊ตจะ อ๋อ นึกออกแล้วนะครับ ตรงเก้าอี้ที่จะใส่ นะคะปกติโอ๊ตก็จะนั่งตรงนี้นะครับหรือบางทีก็เอาไว้ปูนอน เช็ดให้แห้งก่อนนะครับ เป็นพอดีมันจะเป็นขนแกะนะครับขนสัตว์ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับโอ้โห นุ่มเลยทีเดียว อ่าหาตุ๊กตาตัวไหนดีเนาะ ตุ๊กตาตุ๊กตา วันนี้เป็นตัวหมีสีน้ำตาลนะครับ <coughs> ตรัน คล้ายๆกับตุ๊กตามิสเตอร์บีนเลยนะครับ ว้าย ล้ม โอเค <laughs> น่ารักน่ารักนะครับส่วน ในจุดนี้นะครับ ก็จะมีต้นกระบองเพชร ในส่วนที่ยังไม่ได้จัดนะครับจัดไปจัดเรียงแล้วเดี๋ยววันหลังมาลุ้นกันนะครับว่าโอจะเอาไป วางที่ตำแหน่งไหนบ้างของที่บ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับล่ำลากันไปก่อนนะครับ ฝากสนับสนุนนะครับสินค้าสินค้าของลุงพลป้าแตนด้วยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ทุกๆตัวของบริษัทมนต์โอมโฮมซับนะครับ พี พี เอฟ ซี สามารถอุดหนุนและก็ฝากบอกว่ามาจากช่องโอ๊ตได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ล่ำลากันไปก่อนนะครับมาพบมาเจอมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์สดหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ